โอ๊ต อืม
ทำห้องน้ำแล้วเร็ว จะมาอนุมัติแล้ว รู้เดี๋ยวเขาจะเข้ามาจ่ายตังค์
เข้าไปแล้วออกมาทำไมอีกอ่ะ โอ้ยเอาของกินมา เดี๋ยวจะส่งให้แม่ดูเนี่ย
คืนนี่หว่า
ฮะ
สร้างพระป่าวันที่สิบสาม สถานการณ์โควิดก็ไม่ ก็ไม่ค่อยสร้าง
เออสถานการณ์โน่นสถานการณ์นี่
โควิดด้วยญาติโยม อ่า วันนี้วันที่ สวัสดีปีใหม่ไทยๆด้วยนะครับโยม
ปีใหม่ไทยๆอะไรล่ะมันผ่านมากี่เดือนกี่วันแล้ว โอ้ยโคศกยังไงเนี่ยแนะนำไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เนนเอ็กมันไส้นะพี่เนนเอ็กนั่งกัดฟันอยู่ในแมสนั่นเห็นไหม กัดฟันอยู่เกิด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 อยู่นั่น ระวังฮะ
อ่า
แม่มาคราวนี้ขอไอโฟนแน่เลย
ยี่สิบสอง
เดี๋ยวแม่ขอไอโฟนนะครับ
เออ
เท่ออกมาอย่าพิงไฟจะช็อตเยี่ยมนั่นน่ะ
ช็อตจะได้สมองดีขึ้น ฟื้นขึ้นมาเป็นอัจฉริยะทีเนี้ยเสร็จเลยเนี่ยโอ๊ต
อันนี้ก็หน้ากุฏิ
เออหนูหนูเท่ล้ำหน้าเลยทีเนี้ย
หน้ากุฏิของวัดคลองแอนวัฒนาราม
เออ อ่า เดี๋ยวพ่อปานี่แหละจะให้เป็นโฆษก
เดี๋ยว
เตรียมตัวแต่กระเบื้องนี้
เออจะให้โฆษกเท่พูดอ่ะเชิญชวนญาติโยมทำบุญ
เชิญชวนญาติโยมทำบุญด้วยนะครับ
เออ
ข้าพระป่าวันที่สิบสอง
อ่าไปยืนตรงนั้น อ่าเชิญชวนหันมาทางนี้ที่ อ่าพูดดีๆ
ขอเชิญชวนด้วยครับคุณโยม
อ่า
ถ้า โควิดยังไม่หายเมื่อไหร่บวชเณรเมื่อไหร่
อ้าว อ่า
ถ้าญาติโยมมีลูกมีหลาน
อ่า
เอามาบวชเณรด้วยเถิด
เออจะได้เป็นเพื่อนเท่เหรอ อ้าวพูดแค่นั้นเหรอ โอ้ยยังไงเนาะโคเซ